สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาดูหนังเก่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เหลือเศษฟิล์มมาสั้นๆนะครับ คนนี้คุณอดุลนะครับ ก็เป็นฟิล์มที่เราได้รับมอบมาจากพี่สาครเขจรนิดนะครับ อยู่ที่อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ซึ่งเมื่อตรวจสอบแล้วฟิล์มหนังเรื่องนี้ก็คือเรื่องสร้อยสวรรค์นะครับ เป็นผลงานการกำกับของครูรังสีทัศนพยัคฆ์ ออกฉายเมื่อปี 2506 นะครับพระเอกก็คือคุณชนะศรีอุบลที่ยืนอยู่ขวานะครับ ส่วนคนนี้นะครับคุณชนะศรีอุบลนะครับ คนนี้คุณสมควรกระจ่างสารนะครับ เป็นเศษฟิล์ม ยาวประมาณสัก 10 นาทีนะครับ อยู่ในม้วนต่อๆรวมกันมานะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นหนังที่เลิกฉายแล้วนะครับ แต่ว่ามีเศษฟิล์มเหลืออยู่ก็เลยเอาไปต่อรวมกันไว้ในม้วนนะครับ ก็เป็นโชคดีนะครับที่เจอฟิล์มเรื่องสร้อยสวรรค์นะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ไม่เคยเจอฟิล์มเรื่องนี้เลยนะครับ เป็นหนังสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ อมราและก็ คุณภาวนาชนะจิตแสดงด้วยกันนะครับ ผู้สร้างก็คือคนที่ใส่เสื้อแดงคนนี้แหละครับ คุณสมพงษ์พงษ์มิตรนะครับ นี่เป็นภาพที่ฟิล์มยังเหลือนะครับ ผมก็ฉายตามเนื้อฟิล์มที่เหลือจริง ๆ นะครับ ภาพก็ยังไม่ได้ตัดต่อนะครับ มัน ก็อาจจะสลับข้างเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวานะครับ ก็ ดูกันตามสภาพนะครับ ฉากนี้คุณสมพงษ์เข้าไปในบ้านกับเด็กน้อยคนเมื่อสักครู่แหละครับ แล้วก็ไปเจอ คนที่ เราเห็นเหมือนเป็นผีนะครับ โผล่มาตรงนี้แหละครับ ไหนวะเนี่ยอยู่ไหน เนี่ยยกลังไม้เห็นไหมครับ จำได้ไหมครับว่าใคร คุณอาคมมกรานนท์นะครับ เล่นเป็นคนเหมือนคนบ้านะครับ นี่ก็เด็กน้อยอีกคนหนึ่งนะครับ ไม่ทราบชื่อนะครับ ตรงนี้จะยาวหน่อยนะครับ ผมก็เลยตัดออกไปนะครับ ก็ดูกันนิดหน่อยนะครับ ก็จะมี ฉากท้ายๆนะครับ ดูกันเป็นตัวอย่างนะครับ เนื่องจากหนังเหลือมาสั้น ๆนะครับ ดูท่าทางแล้วจะเป็นหนังที่สนุกนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับคุณอาคม สมพงษ์พงษ์มิตรนะครับ อึบไม่ถูกครับ แล้วก็ผ่านนี้ออกมานะครับ ฉากที่ เห็นคุณอมรานะครับ เห็นไหมครับ คุณอมราอัศวนนท์นะครับ 2506 นี้รุ่นเดียวกันกับจำเลยรักเลยนะครับ แล้วก็จะเห็นคุณ ที่นั่งก็คือคุณสมควรกระจ่างสารและคุณชนะศรีอุบลนะครับ คุณอมรายืนอยู่ขวานะครับ เดี๋ยวฉากต่อไปจะเห็นคุณภาวนาชนะจิตนะครับ ซึ่งเป็นตัวเฉลยนะครับ ตอนที่เราได้ฟิล์มมานั้นก็นั่งคิดว่ามันคือเรื่องอะไรนะครับ เพราะว่า โอ้ถ้าไม่เห็นคุณภาวนานี่ไม่รู้เลยนะครับ แล้วก็ไม่เห็นคุณอาคมนี่จะไม่รู้ว่าเป็นเรื่องสร้อยสวรรค์นะครับ จากนี้คุณภาวนาดีดเปียโนอยู่นะครับ แล้วก็เหมือนกับ เป็นอะไรไม่ทราบนะครับ ต้อง แล้วพอลุกนี่คุณสมจิตทรัพย์สำรวยนะครับ พอลุกขึ้นมาตานี่เห็นไหมครับ เหมือนกับผีเข้าหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ ยังไม่ได้อ่านเรื่องย่อนะครับยังไม่มีเรื่องย่อนะครับ เห็นไหมครับ ตานี่ น่ากลัวนะครับ แล้วก็จะหันมาทำตาขวางใส่ทุกคนนะครับ แล้วก็ดีดเปียโน น่าจะเป็นเพลงพิเศษอะไรสักอย่างหนึ่งดูคุณ สมจิตทรัพย์สำรวยนะครับ ดูครับคุณภาวนานะครับ คุณชนะศรีอุบลได้ยินก็เดินเข้ามาหา นะครับ สงสัยครับ น่าเสียดายนะครับเจอสั้นๆนะครับ นี่ถ้าเจอเต็มเรื่องก็น่าจะสนุกนะครับเพราะว่าดูท่าทางแล้วหนังค่อนข้างดีนะครับ กลุ่มของพี่สาครเขจนิดนี่มีหนังเยอะเลยนะครับแต่ว่าที่เป็นเต็มเรื่องก็มีไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าที่เป็นเศษๆนี่เยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยนำมาฉายให้ดูนะครับ เมื่อคุณอาคมได้ยินเพลงก็พูดชื่อนะครับ เห็นไหมครับ มีภาพคุณภาวนา น่าตื่นเต้นนะครับเสียดายนะครับฟิล์มมีอยู่เพียง สั้นๆแค่นี้เองนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ